ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับก็ได้มาเยี่ยมแปลงลูกค้านะครับก็คือแปลงของท่านผอ.
ค่ะ กิติพงศ์ภูสถานค่ะ
กิติพงศ์ ครับ
บ้านอยู่ที่บ้านป่าแดงอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับผมก็เป็นไม้นะครับที่ซื้อจากบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ต้นกล้าพันธุ์เนาะก็ได้ใบเอกสารรับรองไว้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะได้มาแล้วค่ะ
ทีนี้นะครับในลักษณะประเด็นเท่าที่ผมมาเห็นเนี่ยรู้สึกว่าเท่าที่พูดคุยกันเบื้องต้นเนาะก็ต้องขอโทษทางอาจารย์ด้วยที่ออกมาแนะนำช้าไปหน่อยนะครับด้วยสถานการณ์โควิดเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ก็มาให้ความมั่นใจนะครับสำหรับ ผู้ปลูกไม้กับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ทุกคนนะครับเรื่องของการตลาดเรื่องของการส่งออกไม่มีปัญหาเพียงแค่ไม้จะต้อง ดำเนินการตามขั้นตอนถูกต้องตามกฎหมายนะครับต้นกล้าพันธุ์จะต้องได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายก่อนจะนำมาปลูกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อต้นกล้าพันธุ์จากที่ไหนจะต้องขอเอกสารในการรับรองว่าต้นไม้ต้นนั้นได้รับการขึ้นทะเบียนไปแล้วนะครับค่อยนำมาปลูกนะครับ
ค่ะ
แต่หากไปซื้อกล้าที่ยังไม่มีเอกสารการรับรองและการได้รับการขึ้นทะเบียนไว้แล้วเนี่ยนะครับ ปัญหามันก็จะตามมาในอนาคตถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้ตัดได้ในเมืองไทยแต่ถามว่าส่งออกได้ไหมครับมันส่งออกไม่ได้ถ้าส่งออกไม่ได้มันก็หมายถึงว่าท่านจะขายที่ไหนล่ะจริงไหมฮะแต่ให้มั่นใจได้เลยว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์มาดูแลทุกแปลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วปีหน้าผมจะมาอีกครั้งหนึ่งปีละครั้งครับดูแลไปจนกว่า ที่ไม้ได้ขนาดและตัดขายให้บริษัทนะครับและนำไม้ออกนอกประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับในปีหน้าก็น่าจะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกได้ละสำหรับแปลงนี้นะครับแต่สิ่งที่ปัญหาเราเจอที่มาในวันนี้นะครับก็ดีหน่อยที่ได้มาแนะนำแม้จะช้าหน่อยแต่ก็ยังทันนะครับในการแนะนำและการดูแลไม่งั้นก็จะเกิดความเสียหายมากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างเช่นต้นไม้ต้นนี้นะครับการตัดแต่งกิ่งอย่าปล่อยให้มัน แตกกิ่งในลักษณะอย่างนี้นะครับก็พยายามเลือกต้นที่มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับตัดกิ่งให้มันเหลือประมาณ1ข้อนิ้วมือนะฮะ นะครับตัดทิ้งเลยครับอย่าไปเสียดายนะครับอย่าไปเสียดายแล้วก็ไม้เนี่ยมันแตกกิ่งอยู่แล้วแหละครับแต่เราค่อยๆตัดกิ่งถ้าเราตัดตั้งแต่ตอนเด็กนะครับเราจะไม่รู้สึกเสียดายเลยแต่ถ้ามันยิ่งโตมาเท่าไหร่เราจะรู้สึกเสียดายละไม่รู้จะตัดตัวกิ่งไหนนะครับ แปลงนี้อาจจะรกหน่อยด้วยสภาพของขาดการดูแลแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยครับคือการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์
ค่ะ
นะครับที่สมบูรณ์มากๆเพราะว่าเท่าที่ถามอาจารย์เนาะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนั่นคือความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับความอุดมสมบูรณ์ของดินที่นี่ผมคิดว่าอาจารย์กิตติพงศ์นะครับวันนี้เราดูแลต้นไม้ผมฝากไว้ด้วยอาจารย์ครับว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าถ้าไม่ได้ขนาดนะครับมันจะดูแลเรานะครับแล้วมันก็จะมีเงินเป็นก้อนที่มาเกื้อหนุนในชีวิตครอบครัวแม้ว่าการปลูกไม้ปลูกวันนี้แน่นอนล่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ปีนี้ปีหน้าก็ยังไม่ได้ผลผลิตแล้วครับมันต้องอาศัยระยะเวลาประมาณ10 ปีขึ้นไปนะครับการจะได้ที่10 ปีนะครับไม้ได้ขนาด12 ปี13 ปี14 ปี15 ปีหรือ20 ปีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพของดินสภาพของอากาศและสภาพของการดูแลนะครับวันนี้อุ่นใจมากขึ้นไหมครับที่ผมได้มาเยี่ยมถึงแปลง
ค่ะ ค่ะอุ่นใจมากขึ้นค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแปลงไหนที่ซื้อ
ยังมั่นใจว่าจะตัดยังไงยังไม่รู้เลยว่าจะดูแลยังไงค่ะ
ครับ ครับก็ยังมีพี่เนาะ
ค่ะพี่ช่วย <chuckles>
ที่จะคอยดูแลแปลงนี้ผมเชื่อว่าด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างนี้ดูแลต้นไม้ช่วยกันเถอะผมว่ายังไงมันก็เป็นมูลค่าให้เราครับยังไงอาจารย์ก็ไม่ทอดทิ้งคนที่เราจะมาดูแลด้วยกันหรอกการตัดไม้เราก็จะมาคุกคีในอนาคตนะครับเรามาวันนี้ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้เราจะไม่มานะครับหรือปีหน้าเราจะไม่มาเราจะมาดูแลทุกแปลงจนกว่าไม้คุณได้ขนาดนะครับเน้นย้ำเลยนะครับหงมู่ไทยแลนด์ก็ทุ่มงบประมาณมาในเรื่องตรงนี้นะครับในการติดตามและดูแลลูกค้าทั้งประเทศนะครับผมอาจจะออกมาช้าหน่อยซึ่งผมก็มาได้ทุกๆวันหยุดหรือวันเสาร์อาทิตย์แต่ก็จะมีทีมอื่นที่ออกไปนะครับดูแลในสายอื่นๆนะครับช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อจะไปติดตามไม้สิ่งหนึ่งนะครับหากใครนะครับที่อยากจะดูการปลูกพะยูงนะครับในเขตที่อำเภอ ชาติการนะครับรู้สึกตรงนี้ก็อยู่ที่อำเภอเมืองมาไม่ไกลที่จากตลาดนะเพราะบ้านอาจารย์อยู่ตรงตลาดพอดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มาขอดูได้มาขอคำแนะนำได้หรือกลุ่มคนลูกค้าที่ปลูกพยุงสายพันธุ์จีนสายพันธุ์เวียดนามไปแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดกับท่านผอ.กิตติพงศ์ได้หรือแฟนท่านผอ.กิตติพงศ์ได้เนาะของอาจารย์หรือเรียกว่าครู
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ครูเสริมค่ะ
ครูเสริมนะครับเพราะท่านก็เพิ่งเกษียณเนาะ
ค่ะเพิ่ง early ค่ะ
อ๋อ early
early ค่ะ early ได้2 ปีแล้วค่ะ
ทีนี้อาจารย์ early เนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม้ตัวนี้ก็คือคงใช้เวลาประมาณบางต้นก็คงจะตัดได้ใน10 ปี
ค่ะ
บางต้นถ้ามันโตไม่ได้ขนาดก็อาจจะเป็น12 ปี14 ปี15 ปีก็อยู่ที่การดูแลละทีนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับมูลค่าของมันจะมากจะน้อยก็อยู่ที่ขนาดของต้นไม้ละนะครับส่วนผู้รับซื้อเนี่ยไม่ต้องห่วงบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เรารับซื้ออยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นเราไม่ออกมาติดตามไม้หรอกครับเราก็เป็นห่วงว่าอนาคตเราจะมีไม้ที่จะขายให้ประเทศเพื่อนบ้านไหมมีไม้ที่จะส่งไปที่เวียดนามไหมมีไม้ที่จะไปที่จีนไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเราก็ต้องดูแลกันต่อไป
ค่ะ
นะครับปลูกไม้วันนี้เราดูแลเขาแล้ววันหน้าเขาจะดูแลเรานะครับ
ค่ะ
อาจารย์ฝากเบอร์โทรไว้ครับว่า หากจะเข้ามา แลกเปลี่ยนนะครับการปลูกไม้พยุงหรือแลกเปลี่ยนขอความรู้แนวคิดการปลูกไม้พยุงมาดูแปลงของอาจารย์ได้ที่เบอร์ไหนครับ
0885738695 ค่ะ
ครับครูเสริมนะครับครูเสริมนะครับ
ค่ะครูเสริมค่ะ
แล้วก็หลายๆแปลงนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับทั้งหมดที่ปลูกหรืออยู่บริเวณใกล้นะครับที่ปลูกไม้แล้วก็ซื้อต้นกล้าพันธุ์จากบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ไปก็สามารถที่จะมาเป็นเครือข่ายเดียวกันแล้วก็ร่วมกันปลูกไม้นะครับอย่างน้อยก็ปลูกไม้ที่มีมูลค่าแพงที่สุดในบรรดาของไม้พยุงทั้งหมดเนาะ
ค่ะ
นะครับพยุงจีนพยุงเวียดนามมีราคาแพงที่สุดในบรรดาไม้พยุงทั้งหมดนะครับอันดับรองลงมาก็คือพยุงอินเดีย
อ่า
และก็ค่อยตามด้วยพยุงไทย นะครับคลิปนี้ก็ฝากติดตามแล้วก็ดูคลิปหน้านะครับว่าบริษัทเราจะไปเยี่ยม ที่แปลงปลูกที่ไหนต่อนะครับหากใคร
ค่ะ
มีข้อสงสัยด้านไหนนะครับที่จะปลูกไม้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับก็ฝากไว้ในเรื่องของการศึกษาข้อกฎหมายต่างๆของไม้แต่ละชนิดด้วยให้ถ่องแท้ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจปลูกหรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ผมโดยตรงหรือเบอร์บริษัทที่ขึ้นอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับหรือโทรไปปรึกษาเกษตรกรหลายๆคนที่ปลูกไปแล้วนะครับไม้โตได้ขนาดแล้วนะครับก็ได้นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับครูเสริมนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ขอขอบคุณพี่ นะครับที่จะมาดูแลต้นไม้ช่วยครูเสริมเนาะถ้าเข้ามาที่แปลงนี้ก็อาจจะเจอพี่น้องแดนในบางช่วงก็โทรสอบถามผอ.กิตติพงศ์หรือครูเสริมก่อนก็ได้นะครับประสานงานกัน
ค่ะ เออเราจะได้ช่วยไปดูแลแปลงช่วย <laughs> เนาะพ่อน้องแดก็
นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับแล้วก็ให้ความมั่นใจกับเกษตรกรทุกคนนะครับ
จ้า ค่ะ ค่ะ
ติดตามกันในแปลงต่อไปของลูกค้าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณอาจารย์มากครับ